พี่นาอันนี้ปะ
จบว่ะ
กระเป๋าสีฟ้า
ด้วยแล้วก็มีอันนึงไป
ตีกันเสียง
เอามาทั้งคู่เลยครับ
โอเค
ต่อย
ขอทานแล้ว
แปดนาที
ก็บอกหนูดิว่าสองอัน
ไม่รู้
ไปลงข้างล่าง
น้ำมันก็จะขัดตัว
นี่เซ็ตเราหมดเลยเหรอ หมดอ่ะแบงค์ไปแบงค์ไปด้วยเหรอ
ก็ไปเป็นกลุ่มอะแยกไป เดี๋ยวก็หลุดหมดอะไรผมก็รู้เดี๋ยว
เอา
เอาลงใกล้ๆกัน
เอาลงใกล้ๆกันโอเค
โอเคโอเค
มีตอนได้ความเร็วมันกิน
อ่ะ เอาใครไม่มีไฟฉายไอ้เก่งมา
ไม่เปิดแขน
ยังไม่เปิดยังไม่เปิดครับ
เนี่ยสองอันนี้นะ
พี่เล็กเอาลงมาให้หน่อย เออฝากพี่เล็กเอาลงมาเจอกันใต้น้ำ
โอเค
เอาเจอที่พื้นทรายครับ
นะคะ
คุณเล็กครับไฟฉายอันยาวอ่ะเวลาเปิด
ไปมันก็โอเคมีแสง เป็นเนี่ย